ไปต่อกันที่จังหวัดสกลนครนะครับ จิตอาสาพระราชทานจังหวัดสกลนคร ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และ สาธารณกุศลนะครับ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่บริเวณลานวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร อำเภอเมืองสกลนคร นายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทาน และประชาชนจิตอาสาจังหวัดสกลนคร ร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และสาธารณกุศล ด้วยการทำความสะอาดบริเวณลานด้านหน้าวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร และบริเวณภูน้ำลอด แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดสกลนคร เพื่อใช้ในการประกอบพิธีตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ในโอกาสพระราชพิธีสำคัญครับ
สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เสด็จพระราชสมภพ เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทรงได้รับการสถาปนาเป็นพระราชินีองค์ที่เจ็ด แห่งราชวงศ์จักรี พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการ ปฏิบัติงานถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยพระวิริยะอุตสาหะและความจงรักภักดี อีกทั้งมีพระปรีชาสามารถด้านการทหาร ซึ่งเป็นที่ประจักษ์แก่พ้องประสบนิกร
พี่น้องจิตอาสาพระราชทานพี่น้องประชาชนจิตอาสาทุกท่านที่มาร่วม